ครับ ผมเห็นนะฮะ คล้ายจะว่าเหมือนพระองค์หญิงนะ ที่นั่งเนี่ย คล้ายจะแบบว่าเหมือนการใส่ตัวครับ เหมือนณขณะที่ผมนั้นกำลังดูอะไรบางอย่างหนึ่งเนี่ย ก็จะขยับส่วนอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะมันเป็นเหมือนข้อมูลนะครับ เป็นเหมือนข้อมูลที่สานต่อ หรืออะไรบางอย่าง นะ พอผมไปเล่าบอกใครเนี่ย พอผมไปเล่าบอกใครเนี่ย เขาให้ผมนั้น ไปพบจิตเวชนะ พอดีว่าหลังตั้งแต่ผมผูกคอตายที่ถูกระบบหลากหลายระบบเนี่ย ควบคุมนะ ก็ มันต้องกินยาตลอดชีวิตนะ มันต้องกินยาผู้ป่วยทางจิตเนี่ยตลอดชีวิต คือมันหมดอนาคตที่เราจะไปทำงานอะไรหลายๆรูปแบบอย่างนี้นะ และพวกนี้ก็ว่าง่ายในการทดลองครับ ง่ายในการทดลองการใส่ตัว ทำการทดลอง คือมันตัดอนาคตนะ คือมันตัดอนาคตเราหมดเลย ตัดช่องทางทำมาหากิน เหมือนต้องดิ้นรนกัดฟันไปวันๆ แล้วก็ต้องรับยาป่วยเนี่ย ตลอดชีวิต มันเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งนะ ที่ทำได้ทุเรศมาก นะผมไม่ได้บ้า นะ เปรียบเสมือนเห็นพระองค์หญิงเนี่ย นั่งอยู่ตรงโต๊ะเป็นโต๊ะเดียวนะ มันก็จะเป็นโปรแกรมวิ่งตามตัว นะ เจอบางทีก็ถ้ามีตัวเข้ามาเนี่ย เขาจะทำการขยายครับ เมื่อขยายเนี่ยเสียงที่ได้ยินที่ปั่นนะมันจะอยู่รอบนอกครับ มันจะอยู่รอบนอกตัวผมแล้วผมก็จะฟังอยู่ในตัวผม และผมก็ไม่ได้ตอบเป็นตัวผม ซึ่งจะมีอีกในประมาณหนึ่งล้านส่วนครับ ที่เขาทำการฟัง เหมือนฟังในตัวขยายโปรแกรมให้ตัวใหญ่กว่าตัวโตตัวเราเนี่ย แล้วก็ทำการฟัง เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตรงนั้นพระองค์หญิงจริงหรือเปล่า นะครับคือมันเห็นในม่านตานะ มันเห็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เกิดแล้ว นะ ก็ไม่เข้าใจนะ ผมก็ไปเล่าบอกใครนะเขาก็ให้ผมนั้นไปพบจิตเวช ผมก็งงนะ ว่ามันคืออะไร นะ คือมันคนเราคนคนหนึ่งอะแต่คุณตัดอนาคต ได้แบบที่ท่านทดลองน่าแปลกนะ